อยู่พม่าเกิดมาสมัยยุคพี่ไม่มีการพัฒนาเพราะว่าเราอยู่แบบบ้านนอกมากไม่มีประปาไม่มีไฟฟ้าไม่มีห้องน้ำคือบ้านนอกแบบทุ่งนาเลยอยู่แบบธรรมชาติทุกอย่างหมู่บ้านพี่จะมีโรงเรียนแค่ป.4 เสร็จแล้วเรียนต่อไม่ได้ก็ช่วยแม่รับจ้างเขาทำนาของเขาหมดก็คือเราก็ไม่มีงานแล้วเห็นพ่อแม่แบบลำบากมากเรามีแรงและทำงานได้แล้วทำไมเราไม่ช่วยพ่อแม่หนังสือก็เรียนไม่ได้อนาคตอะไรก็ไม่มีเราสู้มาอยู่เมืองไทยดีกว่า พี่มาอยู่ที่เมืองไทย 27 ปีพี่จะทำงานเกี่ยวกับแม่บ้างขายของแต่มีครอบครัวจะทำงานเฟอร์นิเจอร์ก็ยึดอาชีพนี้ตลอดเหนื่อยมากวันละ300นี่จ้างพาเราทำงานตั้งแต่6 โมงถึง2 ทุ่ม2 คนเองนะบางหลังเริ่มกายก็การแต่นี่จ้างเขายังมาโกงเรานะสามีพี่กินเหล้าสูบบุหรี่ทุบตีอะไรแบบนี้นะเกเรสุดๆในใจเราอะนะทำไมก็ทำกับเราแบบนี้นะเราไม่มีการศึกษาเถอะเราก็มีความรู้สึกแต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนมีกรรมเราคิดแบบนั้น แต่ว่าในใจเรารู้สึกทุกข์เยอะเหลือเกินโชคดีตรงที่ว่าน้องสาวพี่มาจีชวนมาเข้าวัดมาครั้งแรกก็ประทับใจเลยที่เราชอบกันนะสะอาดมีระเบียบเข้ามาครั้งแรกเห็นหลวงปู่พระใหญ่ๆหน้าวัดความทุกข์ที่เรามีเหมือนหลวงปู่ปวดให้เราอะตอนนั้นนะสวดมนต์ภาษาไทยไม่เป็นว่าแบบกลับแบบไทยก็ไม่เป็นพี่ก็พูดตามภาษาบ้านพี่เลยอะค่ะพี่บอกหลวงปู่ทำไมหนูต้องอยู่ในสภาพแบบนี้ตั้งแต่เด็กแล้วพบเจอแต่สิ่งที่ละล้าในชีวิตขอให้หลวงปู่ให้เราเห็นธรรมสักทีอย่าสบายแบบนี้เราก็ขอแบบนั้น ตอนนี้นะค้นหาคำสอนหลวงพ่อใน YouTube ฟังหลวงพ่อสอนว่าเราเกิดมาเราลำบากเพราะเราไม่เคยทำบุญไม่เคยทำธรรมทุกวันนี้นะคะก็หันกลับเข้าวัดทำบุญทำธรรมนั่งสมาธิทำตลอดเลยแบบนี้ไม่เคยขาดรู้สึกชีวิตมันดีขึ้นเยอะเพราะว่าเราเข้ามาในวัดเราเห็นคนยายทำให้เราเห็นว่าสะอาดแล้วก็มีระเบียบและคุณยายเป็นคนทำจริงเราเป็นคนเราเชื่อแบบนั้นก็เลยเวลาเราทำงานให้เขาเราก็คิดแบบคุณยายเราก็ทำให้ดีที่สุดพอทำเสร็จเช็ดถูสะอาดสะอาดนะไม่เคยขาดโครงเราเดินตามเลยคุณยายเอาให้สะอาดพอเราทำดีงานเขาดีเขาก็ส่งผ่านเราก็ได้เงินตั้งแต่นั้นมาหนูก็จะได้งานรับเหมาตลอดปีหนึ่งมี12ไซส์ค่ะแล้วไม่ใช่ไซส์เล็กๆเลยนะแต่ละไซส์ใหญ่ๆเท่านั้นเลย พี่จะเปิดหลวงพ่อสวดธรรมจักรแผ่เมตตาทุกวันใน YouTube ตอนแรกๆเราเปิดสามีพี่จะว่าจะด่าเรายกแขนยกขาขึ้นเลยเปิดอะไรก็ไม่รู้อย่างนู้นอย่างนี้เราก็เลยพยายามเปิดให้เขาฟังทุกวัน ทุกวันโทรศัพท์รุ่นเก่าเสียงก็ไม่มีนี่เป็นต่อลำโพงแล้วก็เสียงให้เขาได้ยินแล้วเขาก็ด่าแล้วเราก็ทำให้เขาได้ยินนะคะเดี๋ยวนี้เขาไม่บ่นไม่อะไรเลยพี่อ่ะจะชวนเขาปฏิบัติธรรมทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วพอเรานั่งเราสวดสัมมังอรหังยังไม่ถึง 1,000 จบเขาลุกแล้วครั้งต่อมาเราก็คุยกับเขาดีๆว่าพี่คะถ้าพี่ลุกพร้อมกับหนูนะพี่อาจจะได้ตั้ง 1,000 จบค่ะแล้วต่อไปเขาก็นั่งลุกช้ากับพี่ด้วยซ้ำเดี๋ยวนี้นะคะเราปลื้มที่เรานำพาเขาได้ เมื่อก่อนนะเราไม่มีความรู้ตั้งแต่เข้าวัดปฏิบัติธรรมแล้วก็ฟังคำสอนที่หลวงพ่อสอนทุกวันทุกวันทำให้ชีวิตเราตอนนี้เปลี่ยนขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะได้ทำงานน้อยๆมีเงินก็เข้ามาเรื่อยๆที่เราแลกมาด้วยน้ำค้าน้ำแรงงานเราก็ไวสะอาดยึดมั่นความดีแล้วก็ทำจริงงานก็เลยมีต่อเนื่องจากคนที่ไม่มีบ้างก็มีบ้างครอบครัวก็ดีขึ้นสามีก็ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ปฏิบัติธรรมดีขึ้นทุกอย่างเลยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแตกต่างแบบคนละอย่างกันเลยใช้เวลาก็ประมาณ3 ปีตั้งแต่เข้าปฏิบัติธรรมนะคะ